คนเราจะสามารถจัดฟันได้ทั้งหมดกี่ครั้งกันคะ คนไข้ที่ถามมาเนี่ยเคยจัดฟันมาแล้ว2รอบนะคะ อยากจะมาจัดฟันรอบที่3แต่ว่ากลัวเป็นอันตราย เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะสามารถจัดฟันได้ทั้งหมดกี่รอบกัน มันจะเป็นอันตรายไหมถ้าหากจัดฟันหลายๆรอบนะคะ หมอมีคำตอบให้ค่ะข้อเท็จจริงที่ทำให้เราจัดฟันได้หรือไม่ได้เนี่ยนะคะ มันคือความแข็งแรงของรากฟัน ความแข็งแรงของกระดูกนะคะ ตราบใดที่คนไข้ยังมีฟันแข็งแรงอยู่นะคะ ไม่ว่าคนไข้จะจัดฟันมาแล้วกี่รอบก็ตาม คนไข้ก็ยังจัดฟันได้อยู่ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าคนไข้มีฟันที่ไม่แข็งแรง เป็นโรคเหงือก เป็นโรครามนาถนะคะ แม้คนไข้จะไม่เคยจัดฟันมาก่อน อันนี้ก็คือก็จัดฟันไม่ได้อยู่ดี ต้องบอกแบบนี้ว่าทุกครั้งที่มีการจัดฟันเนี่ย มันจะมีการเคลื่อนฟัน ซึ่งทำให้กระดูกแล้วก็ทำให้ผิวของรากฟันเนี่ยมีการละลายลงเล็กน้อยนะคะ มันก็มีโอกาสทำให้ฟันแล้วก็ทำให้กระดูกเนี่ยบอบบางลงนะคะ เพราะฉะนั้นคนเราไม่ควรจะจัดฟันหลายๆรอบนะ แม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นข้อห้ามหรือข้อจำกัดว่าห้ามจัดเกินกี่ครั้งก็ตาม เราควรที่จะจัดแค่1หรือไม่เกิน2ครั้ง ถ้าหากผิดพลาดไปลืมใส่รีเทนเนอร์จัดรอบ2มันน่าจะเพียงพอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะจัดฟันอย่าลืมใส่รีเทนเนอร์เพราะว่ารีเทนเนอร์นะคะเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งเลยที่ทำให้คนไข้มีการมาพบหมอเพื่อที่จะจัดฟันรอบ2รอบ3ลืมใส่รีเทนเนอร์ฟันเคลื่อนนะคะ